พม่าพไลายโฟประเทศที่พ่ามแต่สิลทรรมแต่อัญายกรรมสูงกว่าไอโฟประเทศที่กฎหมายไม่สู้พระธรรมหรือไบโบประเทศที่คนดีๆมีไม่สตุตีเป็นไอดอลประเทศที่ตัวลการมีบ้านพักบนอุทยานประเทศที่ใจกลางุงกลายเป็นพุ่งสังหารประเทศที่ผู้นำทานออกทานปูนเป็นของหวานประเทศกูมีประเทศกูมีประเทศไร้คอร์รัปชันที่ไม่มีการตรวจสอบประเทศที่นาฬิการอมอตอเป็นของศพประเทศที่มีสภาเป็นห้องนั่งเล่นของนัก ประเทศที่เขียนและคำนวณใลกออทักช่ตไปลบประเทศที่ศิลปินวาดท่าเป็นขบวประเทศที่ขบวเจออำนาจรัฐแลหัวหดประเทศที่ขบวเดินตามรัฐเป็นฝูงวมดประเทศกูมีประเทศกูมีประเทศที่มีคนใส่รุ่นเวลาแต่ก็พูดกัเขาว่ารถแา้ขายิบคนจนวิ่งตามนโยบายต้องตายเพราะไม่มีบัตร30ประเทศที่รวยอำนาจเลยจับเสื้อป่าดนกับลาด,ดิบจับมือใครน้มไม่ได้ก็เอาเป็นว่าเงินกูไม่ ประเทศที่ฆ่าคนตายถ้ามีเงินก็ช่วยกนดีประเทศที่กดยืดได้จะยิ่งกว่าแขนลูฟี่คนแซงพูดจองทำดีจงทำดีประเทศกูมีประเทศกูมีประเทศที่ปลายกระบอกคอยจอดที่ปลายกระเดือกประเทศที่บอกเสรีแต่ดันไม่มีสิทธิ์เลือกประเทศที่ด่าไม่ได้ทางที่ติดที่ปลายเงือประเทศที่สิ่งที่มึงทำพูดนำจะสอบตามเสือประเทศที่ประเทศไทยถูกยึดไว้โดยคนสะทุรประเทศที่มึงจะต้องเลือก ออกระสุนออกประเทศที่ควางกินเวียร์มีเฮียและยิะยะะเงเป็นปู่ประเทศกูมีประเทศกูมี Yeah Yeah รัฐบาลไม่มีใครกล้าลบลู่ประเทศที่มีกฎหมายไว้ให้ตำรวจข่มขู่ประเทศที่คนมีความคิดต้องพากันแซงวันหลับอยู่หรือถ้ามึงไม่อยากอยู่ถ้าเกิดกับบังคับมึงก็ต้องอยู่ประเทศที่คนไม่อ่านหนังสือโดยเฉพาะผู้นำอ่ะประเทศที่บอกให้อยู่เฉยๆถ้ไม่อยากนอนเรือนจำอ่ะประเทศที่คนมมเยอะจะเดดิดแค่ไหนก็รอทั้งวันประเทศกูมีประเทศกูมีคนตายประเทศที่พักกัาเมืองไม่เสือกแบ่งเป็นสองขั้วประเทศที่พลเมืองในเมืองแม่งถูก เป็นสองข้างประเทศที่คนแม่งตายตายตายในมกทั้งสองขั้วประเทศที่คนแม่งขัววขัววขัวทหารทั้งสองข้างประเทศที่สี่ปีแล้วไอ้สัตว์แม่งยังไม่เลือกตั้งประเทศที่เสรีไอ้สัตว์แม่งบอกว่ากูน่เลือกได้ประเทศที่เลือกนายกต้องให้ทหารมาเลือกให้ประเทศกูมีประเทศกูมีประเทศที่งบประมาณเกินค่าประมาณประเทศที่อุจักรันมีเงินคอยซุกตมบ้านข้าราชการเป็นประเทศที่ผู้นำค่อนข้างจะน่ารำคาญประเทศที่มีกฎหมาย เป็นคนล้มหน้ากตาประเทศที่คนยังสักสําราแต่ใช้ชีวิตอยู่ในกลาสี่ปีผ่านไปภายใต้บาทาไม่มีใครเดินข้างในสภาประเทศที่แม่งน้าเอือมระอาที่ไม่ต้องบอกก็รู้ เว้นหนึ่งสิ่งคือสามันสำนึกขับเคลื่อนฟันเฟืองด้วยเงินตราเหมือนเป็นคาถาสารพัดนึกเนื่นนานจนตกผลึกอัดแน่นเป็นเพชรที่ส่งประกายความชั่วบูชากันเป็นวงลึกวันแทกศีลาของความเห็นกันโกรบมอจนไร้สมองที่โง่เขาจนไร้กันตอบสนองเพิ่เฉยต่อความถูกต้องปล่อยให้สัจชั่วน่นนานยิ่งยิ่งพยององครองทุกสิ่งด้วยความมืดและความกลัวประเทศกูมีประเทศกูมี เราเปรียบมีคนที่เกียดจนล่ำเลยประเทศตนความบาดแล้วมีคนลำบากทุกยาเดิมประเทศในล่างมามีรัฐประหารต้องคนละกําเกือประเทศที่ลั่นปืนใส่ผู้ชุมนุมเลยค่ำคืนประเทศออากฎหมายแต่ไม่ศักดิ์สิทธิ์จิบหายแล้วบ้านเมืองประเทศที่ตั้งตาขยายพันแดงงบไปมากเมืองประเทศกูมีประเทศกูมีประเทศที่มีความสามารถเซกฎหมายกลายเป็นข้ออ้างประเทศที่ประชาชนต่้งายด้วยความหวังเป็นท่อนบนแล้วมีความจนเป็นท่อนล่างประเทศที่ดูแล้วบันหูตึงจึงไม่ได้ยินประชาชน ในชอน่องว่างประเทศที่ต่างคนก็ต่างบอกต่างก็ชอบรับฟังประเทศที่เก่งบัญชีในข้อสอบต่างก็แย่งกันตอบเพราะต่างชอบนับตังประเทศที่ใส่สัญญาหลอกหลอกเป็นกระสุนหลอกลอก็บอกสร้างระบอบหลอกบอกให้รักมันประเทศที่แจกเก้าอี้เป็นคำตอบคงดูออกเราชอบนั่งนับวันประเทศกูมีประเทศกูมีประเทศมี เอ้ยเจสไปไหน,ไหนวะเนี่ยชื่อมันยังอยู่นะ A B p D e. แต่อบอกว่าลงไปตายมามอบตัวเถอะเอ็องไม่รอดแล้วล่ะลงไปเถอะยังไม่ได้ซื้อตายแล้วเนี่ยเว้ยลงมาออกมามอบตัวซะเอ็งไม่รอดหรอกอือด้านหน้านี่บนหัวป้ายสูงๆเอาไป